ช่วงล่างลูกค้าโหลดลง 2 นิ้วเปลี่ยน ปีกนกของ Profender เพื่อปรับองศาการกินหน้ายางยืดอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ติดเพิ่มเติมสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตของชุดแต่ง Victor นะคะ ท่อจะเป็นท่อหลอกค่ะ มีให้เลือก 2 แบบนะคะ ก็คือเลข 8 Infinity กับแบบท่อคู่ แผงประตูเขาจะหุ้มด้วยหนังนะคะ มาจากโรงงานตรงนี้จะเป็นที่เปิดปิดจับประตูสำหรับรุ่น Next Gen ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่างออมฟอร์ด789 นะคะ วันนี้เราอยู่กับรถหล่อๆคันนี้ค่ะ เป็นรุ่น Everest Trend ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,377,000 บาท มาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มนะคะ Victor รอบคัน โหลด 2 นิ้วนะคะเปลี่ยนชุดโช้คของ OEM 2.5 ล้อแม็กขอบ 20 เวกค่ะ ยาง Toyotires 275/55R20 ติดเพิ่มเติมปั๊มเบรก Brembo ไฟฟ้าแบบเรียกได้ว่ามาแบบหล่อๆจัดเต็มสุลต่านดูไบกันเลยค่ะ เรามาชมความหล่อกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Raptor V6 ตัวหนังสือ Ford FORD สีดำเงานะคะ รุ่นยอดฮิตของเราเลยค่ะ ก็จะมีไฟสี 3 จุดตรงด้านหน้าพี่ๆเลือกสีได้เลยนะคะ สีส้มสีขาวแจ้งออนได้เลยค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED C Cam ค่ะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ชุดแต่ง Victor สเกิร์ตหน้าค่ะ เป็นแบบรุ่น Victor V6 นะคะ มีตัวหนังสือ Victor ตรงนี้ค่ะ เรามาดูตรงส่วนของด้านข้างนะคะสำหรับคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อทั้ง 4 ด้านหน้าหลังซ้ายขวานะคะ ลูกค้าเลือกเป็น คิ้วล้อแบบฟันเฟืองดำเงานะคะ ช่วงล่างลูกค้าโหลดลง 2 นิ้วเปลี่ยน ปีกนกของ Profender เพื่อปรับองศาการกินหน้ายางยืดอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เปลี่ยนชุดโช้คเป็นของ OEM 2.5 ค่ะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 20 ของเวก ดำเงานะคะ ยาง Toyotires 275/55R20 ค่ะ จุดเด่นค่ะ สีเขียวมะนาวตัวนี้เป็นปั๊มเบรก Brembo ไฟฟ้านะคะทำไมถึงต้องติดเพิ่มเติมปั๊มเบรกเพื่อจะได้มี feel ในการขับค่ะทำให้หนึบให้นุ่มมากยิ่งขึ้น จะได้ไม่ขย้อนนะคะ ในส่วนของแก้มข้างค่ะ แก้มข้างจะเป็นสีดำด้านมีตัวหนังสือเทอร์โบสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียมตัดขอบโครเมียมกำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรสำหรับกระจกมองข้างซ้ายขวามีไฟเลี้ยวให้นะคะ ราวหลังคามาจากโรงงานค่ะ เป็นสีดำค่ะ ส่วนบันไดข้างนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ มีร่องระบายน้ำกันลื่นได้ด้วยค่ะ มาดูตรงส่วนของฝากระบะท้ายนะคะสำหรับฝากระบะท้ายรุ่น Everest 10 ค่ะเขายังใช้มืออยู่นะคะแบบ manual ค่ะก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะจะไม่มีเซ็นเซอร์ค่ะ โอเค ก็จะปิดลงมาเนาะ มีสปอยเลอร์ของชุดแต่ง Victor มาให้ทั้งเซตนะคะส่วนตัวหนังสือ Everest เขาก็จะเป็นโครเมียมติดมาจากโรงงานค่ะก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะส่วนไฟเป็นไฟ LED ค่ะไฟท้าย LED ติดเพิ่มเติมสเกิร์ตค่ะสเกิร์ตของชุดแต่ง Victor นะคะท่อจะเป็นท่อหลอกค่ะมีให้เลือก2แบบนะคะก็คือเลข8 Infinity กับแบบท่อคู่พี่ๆอยากได้แบบไหนแจ้งออนได้เลยนะคะเราไปชมภายในกันเลยค่ะ เริ่มจากแผงประตูค่ะแผงประตูเขาจะหุ้มด้วยหนังนะคะมาจากโรงงานตรงนี้จะเป็นที่เปิดปิดจับประตูสำหรับรุ่น Next Gen ค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดกระจกแบบไฟฟ้าค่ะส่วนด้านบน2ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดล็อก ประตูและฝาถังน้ำมันนะคะส่วนแผงแอร์ค่ะแผงแอร์เขาก็จะเป็นทรงรังผึ้งที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นระบายความเย็นได้มากยิ่งขึ้นนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% มีปุ่ม multifunction ค่ะจอเรือนไมล์8นิ้วนะคะ สำหรับจอกลางค่ะจะ sync ต่อ จะ sync 4A เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ไร้สายหรือที่เรียกกันว่า Wireless Charger ออนจะพาพี่ๆมาชมเรื่องแอร์นะคะดูจากจอกลางค่ะการปรับตรงนี้นะคะก็คือสำหรับรุ่น Everest 10 เราค่ะก็แอร์ยังเป็นแบบธรรมดานะคะสำหรับปุ่มขวามือตรงนี้ก็คือปุ่ม ปรับพัดลมนะคะส่วนซ้ายมือก็คือทัชสกรีนปรับอุณหภูมิของแอร์ได้เลยหากพี่ๆท่านไหนไม่ถนัดอยากใช้มือก็จะมีปุ่มให้เนี่ยค่ะซ้ายขวาเนาะตามนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดค่ะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะเบาะหนังมาจากโรงงานค่ะสำหรับรุ่น Everest 10 ของเราจะเป็นสำหรับเบาะด้านข้างคนขับด้านฝั่งคนขับนะคะเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถหล่อๆคันนี้ค่ะเป็นรุ่น Everest 10 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,377,000 บาทยังไม่รวมแต่งนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้รถหล่อๆแบบคันนี้ค่ะแต่งได้ทุกแบบทุกรุ่นนะคะสามารถโทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ 0819939524 0819939524 ออนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง On Ford 789 ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ